สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่อาสม บารมีพ่อแก่อาจารย์คมไตรเวท คนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรีอาสมของอาจารย์คม ตั้งอยู่ในซอยเดียวกับซอยพระใหญ่นะครับตำบล อู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พรุ่งนี้ที่นี่จะมีพิธีกรรม ไหว้ครูบูชาเทพนะครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหา ที่ใกล้ชิดก็มาช่วยกันจัดสถานที่นะครับ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ จะมีพิธีการประกอบพิธีกรรม สวด อัฏฐเคราะห์ก่อนนะครับ สวดอัฏฐเคราะห์นพเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพิธีกรรมกันนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับก็เป็น
ไอ้คันเนี้ยไฟเผานะ
ที่เห็นนี่ก็คือ
ข้าวนี่เหรอ ผมก็ว่างั้นน่ะ
ขังน้ำมนต์นะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับคือ ใบธรณีสาร แล้วก็ใบเม็ดมะกรูดนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาจารย์คมอธิบายนะครับว่า อะไรคืออะไรอะไรเป็นอะไรนะครับอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นถาดบัตรพีนะครับ ถาดบัตรพีนี้เขาเรียกว่าถาดอะไร มีศัพท์เรียกเฉพาะนะครับ ในนี้มีอะไรไว้ แต่ละอันมีความหมายยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่าน
พรุ่งนี้เป็นวันไหว้ครู
ครับผมพรุ่งนี้จริงๆแล้วเป็นวันเสาร์
ผมก็ต้องถามอีกว่าไหว้ครูทำไมจัดวันเสาร์เริ่มเลยวันอ่ะไหว้ครูเนี่ยปกติและที่เราคือวันพฤหัส
ถ้าโบราณน่ะวันเสาร์วันอังคาร
โบราณเลย
โบราณแท้เลยคือวันเสาร์วันอังคาร
ครับ
เราเพิ่งมายึดวันพฤหัสเมื่อไม่นานมานี้
ไม่ถึง100 ปี
ไม่ถึง
เรา
พอตอนหลังเนี่ยมาถือว่าพฤหัสเป็นดาวครู
ครับ
นะแล้วก็พฤหัสเป็นวันครู
ครับ
ก็เลยมาใช้วันพฤหัสกัน
ครับ
ตอนหลังนี้นะ
ครับ
เดิมจริงๆอังคารกับเสาร์เท่านั้น
ครับ
ทีนี้ เมื่อผมเริ่มจัดงานไหว้ครูใหม่ๆเนี่ยผมก็จัดวันพฤหัสเหมือนกัน
ครับ
พฤหัสแรกของเดือน6 ตลอดมานะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอปี 2548 คนที่รู้จักเขาก็เรียกคุณหลวงพ่อวง บ้านกรูดสุราษฎร์ธานี
ไปลงยันมาแล้ว <laughs> ครับ
ทีนี้เผอิญว่าหลวงพ่อวงเนี่ยท่านจัดวันพฤหัสแรกของเดือน6ตรงกันอีก
ครับ
แล้วในปีนี้นะท่านขอให้ไปช่วยบวงสรวงงานไหว้ครูท่านใช่
มีอยู่ปีหนึ่ง
แล้วก็ทำบุญอายุด้วยมั้งผมก็จำไม่ได้นะเสกด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เลยจำเป็นต้องเลื่อนจากพฤหัสแรกเป็นพฤหัสที่สอง
ครับ
ก็เลยทำพฤหัสที่สองเรื่อยมาหลายปี
ครับ
แต่ทีนี้มันมามีปัญหาตรงที่ว่าผู้ที่จะมาร่วมงานโดยส่วนมากมาไม่ได้ เพราะไม่ใช่วันหยุด นะเขาก็เลยขอร้อง
ในอดีตเราไม่มีการทำงานแบบนี้
ใช่
ครับ
อดีตมันไม่มีพวกข้าราชการในตัวอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเขาขอร้องเราก็เลยมาพิจารณาว่าเลื่อนก็เลื่อน
ครับ
มันจะได้สะดวกกับผู้ที่มาร่วมงาน
ครับ
ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
ก็เลยเอาเป็นเสาร์อาทิตย์แรกของเดือน6พอขึ้นเดือน6ปุ๊บ เสาร์อาทิตย์แรกเลยทุกปี
เดือน6ก็คือเดือนปลายเดือนเมษาต่อต้นเดือนพฤษภา
ใช่บางปีมันก็อยู่ต้นเดือนพฤษภาบางปีก็อยู่ปลายเมษาไม่เป็นที่แน่นอน
ครับ ครับ
นะมันอยู่ที่ว่า ปีไหนจะมี8 2 หนไม่มี8 2
และทำไมเขาต้องเลือกเอาเดือน6
โบราณก็ถือว่าเดือน6นี่มันชุ่มเย็น เพราะว่ามันเริ่มฤดูกาลเพาะปลูก
ครับ
นะสมัยก่อนเราทำเกษตรกรรมกันทั้งนั้น
ครับ
แล้วฝนมันเริ่มตกไง นะเดือน6เนี่ยฝนจะเริ่มตกและเข้าสู่ฤดูฝน
ครับ ครับ
โบราณเขาถือว่าฝนตกนกร้องชุ่มเย็นทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ก็เลยถือเดือน6 จะไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่จะทำพิธีกรรมอะไรโดยส่วนมากจะเน้นเดือน6กัน
ครับ
เราก็ถือตามโบราณ
ครับ
โบราณเขาทำกันมาเราก็ถือตามนั้นแหละเห็นไหม
ครับ อ่ะไปไปมามาเป็นวันเสาร์ได้ยังไง
ก็นี่แหละนะก็ ทุกปีเป็นวันอาทิตย์นะ
ครับอ่ะ
ทุกปีเป็นวันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์
ศุกร์ดิบวันเสาร์เริ่มงานวันอาทิตย์เป็นวันไหว้
ครับ
เพราะว่าปีนี้ปฏิทินโหราศาสตร์ปฏิทินสงกรานต์วันอาทิตย์เป็นวันอัปมงคล วันอาทิตย์
ทั้งปีเลย
เป็นวันโลกาวินาศ
ครับ
นะตั้งแต่หลังสงกรานต์มาจนถึงสงกรานต์ปีหน้า วันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันค่อนข้างจะอัปมงคล
ครับ
แต่ทีนี้ถามว่ามันอัปมงคลทั้งวันไหมมันก็ไม่ทั้งวันหรอก
บางช่วงเวลาทำได้
มันจะอัปมงคลเนี่ยมันจะเป็นโลกาวินาศในแต่ละช่วงละช่วงละช่วง
ครับ
สมมติว่าอาทิตย์เนี่ยโลกาวินาศเนี่ยมันอยู่ช่วงยามไหนยามหนึ่งยามสองยามสามยามสี่ยามห้าอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปทำพิธียกศาล
ครับ
เพราะเรามาไล่ดูแล้วนะ โลกาวินาศมันอยู่ที่ยามสาม
ครับ
เมื่อมันอยู่ยามสามเนี่ย ก็คือ
เราเว้น
ไม่เกี่ยวแล้ว
ครับ
นะไม่เกี่ยวแล้วตอนเช้าเราทำได้ไม่มีปัญหานะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พอมาปีนี้เอ้าก็มาตรงโลกาวินาศ เราก็เลยเอางั้นเลื่อนมาเป็นวันเสาร์ก็แล้วกัน
ครับ
พอเมื่อวาน วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์วันศุกร์เป็นทั้งวันธงชัยและวันอาทิตย์บดีในปีนี้
ครับ ครับ
วันศุกร์เป็นวันที่ดีที่สุด
ครับ
นะ และโดยเฉพาะผมเกิดวันอังคารวันคู่มิตรต่อวันศุกร์
ครับ
และตามดวงชะตาของผมเนี่ยทำอะไรก็ตามถ้าเริ่มที่วันศุกร์ จะเป็นต่อ คือจะเป็นมงคล
ทั้งปีตลอดทั้งปี
ฉะนั้น ตลอดทั้งปีฉะนั้นปีนี้เลยเราก็ถือฤกษ์อันนี้นะ
อาจารย์ครับ
ก็คือเริ่มงานตั้งแต่วันศุกร์คือวันนี้แหละนะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไหว้ครู
มันมีคนบางจำพวก วันดีที่สุดคือวันสะดวกแต่ถ้าเป็นพวกที่มีความรู้มีความรู้ วันสะดวกไม่ใช่วันดีที่สุดเป็นวันที่ดีที่สุดต้องดูฤกษ์
มันก็แล้วแต่ความเชื่ออันนี้เราไม่ว่า
ครับ ครับ
นะผมไม่เคยตำหนิใครนะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ครับ ครับ
ผมเชื่อผมก็ทำตามที่ผมเชื่อเอาใครไม่เชื่อก็แล้วแต่
ใครเชื่อแบบไหนก็ตามสบายเลย
ทำไปตามสบายเลยตามสบายเลยนะแล้วผมก็ไม่ใครมาชักชวนให้ใครเชื่อตามผมผมไม่เคยมีนะ
ครับ ครับ ครับ
บางทีเนี่ยเฟซที่ผมโพสต์ไปอะไรไปเนี่ยก็แล้วแต่
ครับ
ใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อผมไม่ได้สนใจ
ครับ
ผมยึดถือตามโบราณเราทำกันมาเขาเรี
แบบนี้
ยกว่าโบราณประเพณี
ครับ
ใครจะเชื่อก็ช่างไม่เชื่อก็ช่างแล้วแต่ตามสะดวก
ครับ
นะ ใครจะทำอะไรจะดูฤกษ์ไม่ดูฤกษ์ก็แล้วแต่อันนั้นแหละเขาเรียกว่าฤกษ์สะดวกของเขา
ครับ
แต่เราเนี่ยเรายึดถืออย่างนี้มา และเราก็มีความเชื่อมั่นแบบนี้
ครับ
และเราก็ประสบความสำเร็จแบบนี้
แบบที่เราเชื่อมา
ใช่เมื่อมันประสบการณ์มันเกิดกับตัวเราเองจะไปเชื่อคนอื่นทำไมใครมันจะว่าอย่างนั้นก็ช่างหัวมันสิ
ครับ ครับ
มันไม่ได้มาเลี้ยงเราซะเมื่อไหร่
ครับผม
ใช่ไหมเรามีหนี้มาใช้แทนเราไหมเราไม่มีตังค์กินข้าวมันเอาตังค์ให้เราไหม
ครับ
ฉะนั้นอย่าไปสนใจปากคนอื่นไม่ว่าใครทั้งสิ้น
อาจารย์ครับในวันไหว้ครูของอาจารย์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หมายถึ
นั่นวันนี้วันศุกร์ดิบก่อน
งขั้นตอนพิธีกรรม
ครับตอนพิธีกรรมวันไหว้ครู
ขั้นตอนพิธีกรรมวันนี้ถือว่าเป็นวันศุกร์ดิบนะเป็นวันเข้างาน
ครับ
ตามหลักแล้วแต่ละปีละปีนะถ้าสมัยก่อนจะจัดงานยิ่งใหญ่มากๆ
ครับ
แต่ส่วนมากจะเน้นเรื่องงานบุญ
ครับ
ส่วนมากจะมีการหล่อพระพุทธรูปถวายวัดแต่ละปีละปีละปี
ครับ
นะบางทีก็มีงานพุทธาภิเษกงานปลุกเสก บางทีก็มีงานสวดนพเคราะห์แล้วแต่
ครับ ครับ
นะ ซึ่งมันใช้รายจ่ายมาก ผมเคยจัดอยู่สมัยก่อนล้านกว่านะ
2 วันเนี่ย
เฉพาะงานไหว้ครู
ไม่ทัน ได้ตอนนั้นยังอยู่ทำหนังสือพิมพ์อยู่ไม่ได้สนใจเหล่านี้แต่ตอนนี้
แล้วทีนี้อย่าลืมนะคนเราเนี่ยนะเมื่อมันทำอะไรมันจนถึงเต็มที่มันจะเป็นจุดอิ่มตัวแล้ว
ครับ ครับ
พอมันอิ่มตัวมันจะเริ่มเบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไปเพื่ออะไร ทั้งที่ผมทำนะไม่ได้เน้นมหรสพไม่ได้เน้นอะไรมากไม่มีเลยนะ
ครับ
เน้นงานบุญอย่างเดียว
ครับ
เรื่องบุญกุศลอย่างเดียว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
ครับ
เรื่องมหรสพผมไม่ชอบนะ
ครับ
ทีนี้เราจัดยิ่งใหญ่มากขนาดนั้นแล้วนะ มันก็เหมือนมันอิ่มตัวแล้ว
ครับ
จากนั้นมาก็พยายามจัดให้มันเล็กลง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 
ครับ
ทีนี้มาปีนี้ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำให้เล็กที่สุดด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็มีบรรดาสานุศิษย์หลายๆท่านนะอยากให้จัดพิธีเพราะว่าในช่ว เนี้ยบ้านเมืองค่อนข้างจะแย่ นะโลกก็ไม่สงบนะ แล้วก็เศรษฐกิจเองก็ตกต่ำอย่างมาก
ครับ
ก็เลยอยากจะให้จัดพิธีอะไรที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้หน่อย
ครับ
ก็มาตัดสินใจอยู่ 2-3 วันจะทำดีหรือไม่ทำดี เลยตัดสินใจเอาทำก็ทำก็เลยจัดพิธีการสวด
ครับ
นพเคราะห์นะหรือว่าสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญเสริมบารมีเสริมมงคลชีวิต
ครับ
อย่างที่เห็นอยู่นี่เลยจัดไว้ข้างหลังเนี่ยนะ
ครับ ครับ
พร้อมนั้นมีพิธีอาบน้ำมนต์3 สูตร
ครับ
3 สูตรในถังเดียว ทำน้ำมนต์ให้ทั้ง3 สูตรเลย
ผมอาบได้ไหมผมได้เจาะรูอาบ
ได้ ทุกคนอาบได้ทุกคนเลย
ครับ สามสูตรในถังเดียวกัน
ใช่
นี่ถังที่อยู่ข้างๆเนี่ย
ใช่
มีอะไรบ้างครับ
ก็คือหนึ่งน้ำมนต์ธรณีสารนะธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่ปัดเสนียดปัดจันไรปัดอัปมงคลทั้งหลาย
ขาดไม่ได้
นะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปถูกต้องอัปมงคลอะไรมาบ้าง
ครับ
นะชีวิตของเราที่ผ่านมา
ครับ
หรือในแต่ละปีจะไปถูกเสนียดถูกจันไรถูกอัปมงคลอะไรมาบ้างเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้
ครับ
ฉะนั้นถึงปีมาอย่างน้อยๆก็ปีละครั้งอาบน้ำมนต์ธรณีสารซะ
ครับ
นะเพื่อปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้พ้น
ครับ
สองก็เป็นการสวดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเสริมชะตาโดยตรง
ครับ
นะแล้วก็เรียกกันว่าน้ำมนต์พลิกร้ายกลายเป็นดีนะที่ใช้เนี่ยสันไหเนี่ย
ครับ อันนี้
ประกอบพิธีเนี่ยพลิกร้ายกลายเป็นดีเนี่ย
ครับ
นะ
อาจารย์
แล้วก็โดยเฉพาะน้ำมนต์
ในน้ำมนต์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็น้ำมนต์นี่ไง น้ำมนต์ลอดบาตรหรือว่าน้ำมนต์ทะลุบาตรนะอันนี้แหละคือการกลับร้ายให้กลายเป็นดี
อาจารย์ บาทนี้อาจารย์ไม่ได้เจาะเองนะ
ไม่ได้เจ้าเองเนี่ยเขาสนิมมันกินทะลุเองเห็นไหม
อ๋อนี่สนิมกินเอง
นี่สนิมกินเอง
ครับ
ถ้าเราไม่เจาะเองใช้ไม่ได้นะ
คือของตามตำรามันต้องโดยธรรมชาติ
ต้องเป็นธรรมชาติทั้งหมด
ครับ
นะเราต้องเอาน้ำใส่ในนี้แล้วก็ให้มันไหลลินทอดลงไปเอง
ครับ อาจารย์ตรงนี้สวดคาถาอะไรระหว่างเนี้ย
ก็เราสวดพระปริตรนี่แหละ
พระมนต์พระปริตเนี่ยนะครับ
เติมน้ำมนต์เรื่อยไปแล้วก็สวดเรื่อยไปพอมันแห้งก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยเติมเรื่อยไปจนกว่าจะเสร็จพิธีกรรม
อาจารย์อันนี้ เหมือนมะขามอะไร
อันนี้ฝากส้มปล่อย
ฝากส้มปล่อย
แล้วโดยเฉพาะเป็นส้มปล่อยเดือน 5นะ
แปดนั่นปะครับ8
ก็คือส้มปล่อยเดือน 5ทั้งหมดนะ
ข้อหรือ9 ข้อ
อันนี้ไม่ใช่ข้าวข้อเป็นส้มปล่อยเดือน 5 เพราะว่าล้านนาเนี่ยเขาจะถือการเก็บส้มปล่อยเนี่ยถ้าจะให้เป็นมงคลและเกิดความศักดิ์สิทธิ์ให้เก็บในเดือน
ส้มปล่อยเดือน 5 เรา
5ในเดือน 5ของเขาก็เดือน 3ของเรา
วันที่เราไปครูบาอะไรที่แม่แตงอันนั้นเขาเก็บดีเขาเก็บตามตำรา
ใช่ เก็บตามตำรา
ครับ
นะอันนี้ก็คือพอพรุ่งนี้ก่อนจะอาบน้ำมนต์
ครับ
นะเราจะต้องเอาส้มปล่อยเนี่ยใส่ทุกถัง
ใส่ทุกถัง
ใส่ทุกถัง
ครับ
<coughs> ทางล้านนาหรือว่าทางเหนือเนี่ยเขานับถือมากส้มปล่อยเนี่ยมีดีในตัว
ครับ ครับ
ขจัดปัดเป่าอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายต่างๆขาดไม่ได้
แม้ไม่ต้องปลุกเสก
ใช่ไม่ต้องปลุกเสกดีในตัว
ครับ
และโดยเฉพาะส้มปล่อยเดือน 5
อีกสองอย่างที่เห็นในถาดนี้อาจารย์
เอาใบธรณีสาร
อันนี้นะครับใบธรณีสาร
เมื่อทำมนต์ธรณีสารเนี่ยใบธรณีสารเนี่ยมันขาดไม่ได้
ครับ
นะ เขาถือว่ามันเป็นไม้ที่ดีในตัว ไม่ไอ้ธรณีสารเนี่ยนะ
ครับ
สามารถปัดเสนียดจันไรอัปมงคลต่างๆได้ถึงแม้ทำน้ำมนต์ไม่เป็น
แม่ผมนะครับเวลากลับจากงานศพ
ใช่
คนโบราณนี่ต้องใช้เลย
ต้องใช้นะถึงเราจะทำน้ำมนต์ไม่เป็นเอาน้ำธรรมดานี่แหละ
ครับ
เด็ดเอาใบธรณีสารมาสัก5 ใบ 7 ใบ
ลูดใส่ไปเลย
รูดใส่ก็ได้หรือจะเอาจุ่มแล้วพรมก็ได้
ครับ
พรมในนี้นะ
โอเคถัดไป
อันนั้นเป็นมะกรูด
มะกรูด มะกรูดผลไม้ในครัว
ใช่มะกรูดเนี่ยนะมันจะไปคล้องจองกับคำว่าขูด ถ้าอย่างทางเหนือเขาเรียกมะกรูดเขาไม่เรียกมะกรูด
เขา ตรงๆเลยบักขูดเลย
มะกรูดมะกรูด
ครับ
คือมันขูดออกอะไรที่ไม่ดีขูดออกหมด
ครับ
อันนี้ล้านนาก็เชื่อถือมากและโดยเฉพาะคนจีน
ครับ
คนจีนนี่ขาดไม่ได้นะ เวลาเขาทำน้ำมนต์อาบ คนจีนเขาทำน้ำมนต์อย่างเราไม่เป็น
ครับ
น้ำมนต์ของคนจีนก็คือเอาดอกไม้มงคลใบไม้มงคลแล้วก็เอามะกรูดเนี่ยใส่เข้าไปแค่นั้นนะอาบได้แล้ว
ไม่ต้องบริกรรมคาถงคาถา
ไม่มีเลยของเขาไม่มีเลย
อันนี้เป็นเคล็ดโบราณเลยนะครับ
เขาจะเรียกว่าอาบน้ำดอกไม้
อาบน้ำดอกไม้
อาบน้ำดอกไม้อย่างนั้น
อาจารย์ครับผานเนี่ยอาจารย์เอาไว้ตอนไหน
อันนี้ตอนทำน้ำมนต์ก็ใช้นะใช้แกว่งทำน้ำมนต์
ครับ ใช้แขวนทำน้ำมนต์
แล้วก็ตอนอาบ นะตอนเริ่มอาบเนี่ยจะต้อง
เทน้ำมนต์ผ่าน
เทน้ำมนต์ให้ไหลแล้วก็ผ่านลงไปหาคนที่อาบ
ครับ
นะ บนศีรษะเขานี้นะเราเอาน้ำมนต์เนี่ยราดบนนี้ให้มันไหลรินลงไปแล้วก็ไปให้ทั่วตัวเขา
ครับ
อันนี้มันจะปัดหมดนะแล้วก็พลิกร้ายกลายเป็นดีหมด พอดีพวกนี้นะอาจจะมีการอาบหลายขั้น
ครับ
เมื่อมีอาบหลายขั้นนะผมเองก็คงจะอาบให้ไม่หมด ก็พอดีมี สานุศิษย์ที่เป็น
ศิษย์ครอบครู
ครูบาอาจารย์
ครับ
ไปเปิดสำนักกันก็หลายที่
ครับ
ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในปีนี้นะ
ครับ
อย่างเช่นอาจารย์ที่เห็นก็อาจารย์นนท์วังพระ
ครับ
อาจารย์ปุ้ยอ่างทองอาจารย์พลสุรินทร์ที่มาวันนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะให้อาจารย์เหล่านี้แหละพร้อมทั้งอาจารย์สมบัติที่สักยันต์ให้เรา
ครับผม
ที่สำนักเนี่ย
ครับ
ช่วยกันอาบเพราะน้ำมนต์เราทำไว้แล้ว
ครับ ครับ
เมื่อเราทำไว้แล้วเนี่ยใครอาบแทนก็ได้ไม่เป็นไร
อาจารย์
หร รือว่าจะเอาไปอาบเองที่บ้านก็ยังได้
ครับผม
นะบางคนไม่สะดวกที่จะอาบที่นี่ขอน้ำมนต์ไปอาบที่บ้านก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับผม อาจารย์ครับถาดบัตรพลีเดี๋ยวเรา จะยกมาให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะยกถาดบัตรพลีมีกี่ถาด อันนี้
อันนี้คือกระบะปัด อันนี้เรียกว่ากระบะสี่เหลี่ยมนี้นะทำจากกาบกล้วย
กระบะ
นะกาบของต้นกล้วย
ครับ
ภายในกระบะนี้ สิ่งที่จะเป็นเครื่องเส้นบรรจุเอาไว้ก็คือ1ข้าวสุกหรือข้าวสวย2 ผักกุ้งผ้าปลายำ
กุ้ง ผ้าปลายำ
3ข้าวตอกดอกไม้4ขนมหวาน5หมากพลูบุหรี่ นะ แล้วก็มีตรงกลางเนี้ยเอาไว้ใส่เหล้า กุ้งเนี่ยเวลาจะทำพิธีถึงจะเอามาลินใส่
ครับ
นะ
อันนี้เราทำไว้ก่อน
ทำไว้ก่อน
ไอ้
พอก่อนจะประกอบพิธีปุ๊บถึงจะเอาเหล้ามาลินใส่
กุ้งผ้าปลายำหลายคนบอกว่าจะยากไม่ยากคืออะไรเดี๋ยวนี้
ไม่ยากหรอกก็คือปัจจุบันนี้สะดวกก็คือ1ปลากระป๋องก็ได้นะปลาซาดีนเราเนี้ย
ปลากระป๋องยำแบบง่ายๆใส่ต้นหอม
หรือไม่เช่นนั้นปลาทูน่าซื้อมันไว้เก็บไว้ในตู้ที่บ้านเลยถ้าทูน่าเราสะดวกมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วไอ้ทูน่าที่เขายำไว้แล้วก็มีด้วย
ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เลย ไม่ต้องมายำ
คือ ไม่ต้องใช้ว่ากุ้งผ้าปลายำไม่ได้หมายว่าถ้ากุ้งต้องสดปลาต้องสดนะครับ
ไม่ใช่ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
หาไม่ได้ก็ปลากระป๋องก็ได้
อันนี้ถาด
ปลาทูก็ได้
ครับผม
ได้ทั้งหมด
อันนี้ถาดอะไรนะอาจารย์กระบะ
พระบะบัตรพลีพระเคราะห์
ผัดพีพระเคราะห์แล้ว
บัตรพลีพระเคราะห์
มีอีกหลายอย่าง
นะอันนี้สำหรับผู้ที่ร่วมพิธี
อันนี้สำหรับผู้ที่ร่วมพิธี
นะ ผู้ที่ส่งรายชื่อมาอะไรมานี่นะเราก็จะมีชื่อมีวันเดือนปีเสียบไว้ให้นะอย่างที่โน่นนะเราเสียบไว้หมดแล้วนะ
ครับ ครับ อย่างที่ข้างหลังเนี่ยนะครับครับ
แล้วทีนี้อาจจะมีกระบะที่เป็นสีสี
ครับ กระบะที่เป็นสีสีรบกวนขอหน่อยครับ กระบะที่เป็นอาจารย์ ไอ้พลูนี้กี่พลูชุด
อันนี้มันสี่ไงกระบะละสี่
กระบะละสี่
กระบะละสี่สี่สี่ ส่วนนี้เป็นกระบะของบูชาเทพนพเคราะห์แต่ละพระองค์พระองค์มีทั้งหมด9กระบะ
กับ 9กระบะ
ตามสีวันเกิดนะอย่างพระอาทิตย์สีแดงเห็นไหม
ครับ ครับ
ที่เราเรียงไว้นะ
สีแดง
อาทิตย์กับพฤหัสจะอยู่คู่กัน
ครับ
อาทิตย์เป็นมิตรกับครู
ครับ
จันทร์โสมตรูพุธนงเยาว์
อ๋อต้องวางใกล้เคียงกัน
ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเสาราหูคู่กันดี
ครับ
อันนั้นเป็นพระเคราะห์ที่เป็นคู่มิตรเราจะเอากระทงวางคู่กันไว้
ครับ ครับ
ส่วนอันนี้เป็น <coughs> พระเกศเทพมงคลจะเป็นสีทอง
ครับ
นะอันนี้ไม่อยู่ในอัตเคราะห์
ครับ
พระเกศเนี่ยเป็นเทพที่เกิดภายหลัง
ครับ
จึงไม่ได้เข้าเสวยอายุไขไม่แทรกอายุไข
ครับ
อยู่กึ่งกลางนภาอากาศคอยประสิทธิ์ประสาทพรให้เท่านั้น
ครับ ครับ
อันนี้เป็นกระทงเป็นกระบะของพระเกศในกระบะนี้ก็จะมี กระทงตามจำนวนกำลังของพระเคราะห์นั้นๆ
ครับ
เช่นว่าพระอาทิตย์นะมี6กระทง
ครับ
พระจันทร์มี15กระทงพระอังคาร8กระทง
อ๋อ แต่ละถาดไม่เท่ากัน
พระพุธมี17 พระเสาร์มี10พระฤหัสมี19พระราหูมี
ครับ อาจารย์ไอเหมือนข้าวปั้นนี่อะไร
12 พระเกศมี9 ข้าวปั้นนี่ก็คือเขาเรียกว่าข้าวบิน
ข้าวบิน
ข้าวบินข้าวบิน
บอใบไม้สระอีนอหนูนะครับ
นอหนูแล้วก็ทอมันโท
ถูกกระข้าวบิน
การันข้าวบิน
ครับ ข้าวบินตัวนี้แปลว่าอะไร
ข้าวบินก็คือข้าวสุกข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้เอาคลุกกับถั่วงาน้ำตาลแล้วปั้นเป็นก้อน เป็นข้าวที่ถวายบูชาถวายเทวดา
ข้าวบิน
เรียกว่าข้าวบิน
อาจารย์มันใช้ตัวเดียวกับพุ่มข้าวบินไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ไอ้คำว่าพุ่มข้าวบินเนี่ยคือเขาเอาข้าวบินเนี่ยมาเรียงในพานนะจนมันเป็นยอดแหลมขึ้นมา
ก็คือข้าวบินอย่างนี้แหละ
ข้าวบินอันนี้แหละ
ครับ
พอเรียงขึ้นไปเป็นยอดแหลมเขาก็เลยเรียกว่าพุ่มข้าวบิน
อย่างครับคติความเชื่อเรื่องข้าวตอกดอกไม้เพื่ออะไร
อ๋อไอ้ข้าวตอกกับดอกไม้ไอ้ดอกไม้ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นทั่วไปดอกไม้ที่มีสีสวยหรือมีกลิ่นหอมเนี่ย
ครับ
เราเอามาบูชาบูชาเทพพยดาทั้งหลาย
ครับ
เทพพยดาที่เป็นภูมิเทวดาลุกขเทวดานะที่อยู่เบื้องล่าง
ครับ
บูชาเทพเบื้องล่างบูชาด้วยดอกไม้ทั่วไปเนี่ย ส่วนข้าวตอกเนี่ยเขาเปรียบเสมือนดอกมณฑาทิพย์หรือดอกไม้สวรรค์
ครับ
บูชาอากาศเทวดาหรือว่าเทพเบื้องบน
อย่างนั้นข้าวตอกเป็นขนมมหามงคล เป็นไม่ถ้ากรณีคนไปทำ
ไม่ใช่ขนม ไม่ใช่ขนมเป็นดอกไม้ทิพย์
ขนาดนั้นเลย
ใช่มันเป็นดอกไม้ทิพย์แล้วพอตอกเนี่ยมันขาวบริสุทธิ์ เห็นไหมมันขาวบริสุทธิ์
นี่นะครับความหมายแต่ละอันแต่ละอันนะครับ อาจารย์ครับ ทุกอย่างนี้ทำเพื่ออะไร
ทำอะไร
พิธีกรรมทั้งหมดเนี่ยวัตถุประสงค์ก่อนการจัดทำเนี่ย
เพราะทำหาตังค์ได้ตังค์ เพราะคนทำต้องเสียตังค์ทุกคน
<laughs> คนที่ทำแล้วเนี่ยเขาทำแล้วเขามีความเชื่อว่าดียังไง
อ๋อ เอาตามความเชื่อนะตามความเชื่อ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์พอครับครับดูที่
พิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเสริมชะตาราศีเสริมบุญบารมี
ครับ
สมัยตั้งแต่เรายังไม่ได้นับถือพุทธ นะ มันเป็นพิธีกรรม ผสมระหว่างพราหมณ์และผี
ครับ
นะพิธีกรรมระหว่างพราหมณ์และผี สมัยก่อนเรายังไม่ได้นับถือพุทธนะ
ครับ
ก็เลยใช้พิธีกรรมอันนี้แหละ เมื่อบุคคลใดก็ดีชะตาไม่ดีดวงไม่ดีเจ็บป่วยบ่อยหรือไปประสบอุบัติเหตุเสมอเสมออะไรเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนมีเคราะห์หรือว่าเคราะห์ไม่ดีดวงไม่ดีให้ทำการเสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์ซะ ครูบาอาจารย์ยุคโบราณหมอพื้นบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็จัดเป็นกระบะบัตรพลีแบบนี้แหละ
ครับ
ทำพิธีส่งเคราะห์ให้
ครับ
ทำพิธีส่งเคราะห์สะเดาะเคราะห์ให้ อะไรให้เสร็จเราก็จะอาบน้ำมนต์ให้
ครับ ครับ
นะคนที่เคยเจ็บเคยป่วยก็ต่อกระแสก็หาย
มันหายได้ยังไงอาจารย์
มันหายได้จริงๆนะ ทีนี้เมื่อมันมีประสบการณ์แบบนี้มันก็เชื่อถือตามกันมานั่นแหละ
ความเชื่อหลายร้อยปีนะครับไม่ใช่เกิดมาขึ้นได้ในสมัยเราแน่
ใช่ มันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าเรามาริเริ่มทำขึ้นเองไม่ใช่
ครับ
มันเป็นความเชื่อที่สืบสานกันมา
ครับ
แล้วเราก็ทำตามโบราณที่สืบสานกันมานั่นแหละ
ครับ
แม้กระทั่งสูตรทำน้ำมนต์อะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นสูตรโบราณทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมมาคิดเองทำเองไม่มี
ครับ
สำนักนี้ไม่มีอะไรที่คิดเองทำเองรับรองได้เลย เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเอามาประยุกต์บ้าง
ครับ
เพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัย
ครับ
นะให้มันเข้ากับยุคสมัยเป็นไปได้
อาจารย์มีคนนำมาขอน้ำมนต์ธรณีสารมาขอน้ำมนต์ต่างๆไปใช้เยอะไหมครับ
มีบ่อยมีบ่อยนะบางคนก็ขอมาทางโทรศัพท์มาเดินทางมาไม่ได้ เราก็ส่งทางไปรษณีย์ไปให้
ครับ
นะไม่มีอะไรไม่ได้ขายที่นี่ไม่ได้ขายน้ำมนต์
ไม่ได้ขายน้ำมนต์นะครับ
ไม่ได้ขาย
คือ
ให้ฟรี
โทรมาใครอยากได้น้ำมนต์อะไรนะครับโทรมาขอตามที่เบอร์ที่เขียนไว้นะครับ
ได้เลยได้เลย แต่บางคนก็แต่โดยส่วนมากนะเขาก็จะส่งตังร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยนะแต่เราเองเราไม่เรียกร้องทั้งสิ้น
ครับ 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 นี่นะครับอาจารย์ครับพิธีกรรมตรงนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นชั่วโมงเศษๆชั่วโมงเศษ
ชั่วโมงเศษๆมนต์ที่ท่องมีอะไรบ้างครับ
ๆเริ่มตั้งแต่
ฟังนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่จะใช้ไปประกอบพิธีกรรม
ก็คือเริ่มตั้งแต่
ทางช่องถามไว้ให้เรียบร้อยเริ่มก่อน
เราบูชาพระรัตนตรัยนะชุมนุมเทวดาอัญเชิญครูบาอาจารย์บอกกล่าวครูบาอาจารย์ประกาศพิธีกรรม
ครับ
จากนั้นเราก็เริ่มทำมนต์ธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่
ครับ
แล้วก็มนต์องค์การต่างๆและโดยเฉพาะของผมนี่ก็คือมารวิชัยน้อยมารวิชัยใหญ่พุทธจักรหลวง
ครับ
มันจะครอบคลุมเลย
ครับ
นะองค์การธรณีสารนี่มันปัดเสนียดจันไรอยู่แล้ว
ครับ
มารวิชัยน้อยวันวิชัยใหญ่นี่มันเกี่ยวกับรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิด
เดี๋ยว
แล้วพุทธจักรหลวงเนี่ยเรื่องคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดภูตผีปีศาจ
ครับ
พอจบมนต์องค์การต่างๆทีนี้ก็ว่าด้วยพระปริต
ครับมนต์ปริต
นะ พระปริตบทต่างๆที่พระสวดนี่แหละ
ครับ
พอจบพระปริตทีนี้ก็ว่าด้วยมนต์เปิดโลกเปิด จักรวาลเปิดโลกธาตุต่างๆเป็น
อาจารย์ครับผมไปมาทุกที่ ธรณีสารทำไมมีเหมือนกันแต่ สร้อยในนั้นไม่ค่อยเหมือนกัน
เพราะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดาคาถาเป็นเรื่องธรรมดาเพราะสมัยโบราณน่ะ
ครับ
มุกปาฐะปากต่อปาก
ไม่มีการจด
มันไม่มีการจด
ครับ
จำแล้วก็บอกต่อจำแล้วก็บอกต่อทีนี้มันก็ต้องมีหลงลืมไปบ้างเพิ่มเติมบ้างผิดเพี้ยนบ้างเรื่องธรรมดา
อาจารย์แล้วแต่ครับ
คุณเรียนสูตรไหนมาให้ยึดถือสูตรนั้น
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์หมดเหมือนกัน
ครับ
ไม่ว่าไม่มีของใครศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดขอให้คุณยึดมั่นถือมั่น
ครับ
เรียนจากครูของใครมา ท่านใดมาก็ยึดตามครูอันนั้นไป
อาจารย์ครับคนต้องธรณีสารเหมือนไม่มีอะไรแต่มีอะไรมันยังไงครับอาจารย์ เหมือนกับ
การต้องธรณีสารเราก็
ครับเหมือนไม่มีอะไร
ก็ถือว่ามันต้องเสนียดจันไร
ครับ
นะถ้าภาษาปัจจุบันก็บอกมันซวย
อ่า
ทำอะไรมันก็ติดติดขัดขันทำมาหากินไม่ขึ้น
ครับ
ไม่สมองก็ไม่ปลอดโปร่ง มันพูดยากนะ
ครับ
อาการแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใครจะไปต้องธรณีสารอะไรมาหรือบางทีเราไปยืนอยู่เฉยๆก็ไปนั่งอยู่
ลมเพลลมพัด
ไอ้ไม่ใช่ลมเพลลมพัดไอ้นี่ ไอ้หมาเนี่ยนะหมาบ้านหรือหมาจรจัดมันผ่านมาอยู่ดีมาง้างฉี่ใส่เราเฉยนะ
ครับ อ่า
อันนี้ถือว่าต้องธรณีสารแล้วค่อนข้างหนักด้วยนะ
ใครโดนหมาฉี่ใส่ยกเข้าเท้า
ถ้าหมาเยี่ยวใส่นี่ถือว่าหนักนะ
ครับ
ไม่ดีหรอก
ครับ
นะ หรือว่าบางคนก็โอ้ในธรณีสารมันเยอะมากครับมันเยอะมาก
ให้ไปดูในอากูเอาเขาเขียนไว้ละเอียดเลย
ใช่โอเคไม่ละเอียดเลยมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นพร้อมหมดแหละนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถ้าหากว่าเราไปโดนต้องธรณีสารมาก็ พระที่อยู่ใกล้บ้านเราหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าที่ท่านสามารถอาบน้ำมนต์ให้ได้หรือว่าครูบาอาจารย์ฆราวาสที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานั่นไปอาบน้ำมนต์ซะ
ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น
ไปที่นั่นนะไปที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละ
ครับ ครับ
เหมือนกันที่ไหนก็เหมือนกันแหละ
เขาใช้มนต์สูตรใกล้เคียงกัน
คล้ายๆกันแต่ทุกอย่างมันก็คล้ายกัน
ครับ นี่นะครับอาจารย์ครับที่วัดที่นี่อาบน้ำมนต์อะไรบ้างครับ ถ้าคนจะเดินทางมาอาบน้ำมนต์ที่สำนักอาจารย์มีน้ำมนต์อะไรบ้าง
โอ้ ก็คือหนึ่งน้ำมนต์ธรณีสาร
น้ำมนต์ธรณีสาร
สองก็น้ำมนต์มงคลทั่วไป
ครับ
นะสามน้ำมนต์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
หรือว่าน้ำมนต์พวกที่ถูกคุณไสยมนต์ดำลมเพลมพัดอะไรต่างๆและสุดท้ายคือน้ำมันเปิดโลกน้ำมนต์เปิดโลก
ครับ ครับ
นะเปิดโลกธาตุเปิดจักรวาล
ครับ
หรือว่าเปิดดวงชะตาราศีนั่นแหละ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในสูตรเดียวกันในโอ่งเดียวกันนั่นแหละใครมาอาบผมก็อาบให้หมดทุกสูตรนั่นแหละ
เพราะว่าเราอาจารย์คล่องด้วยสูตรเดียวกันเตรียมใจ
ไม่ใช่คือผมทำแล้วผมก็เอารวมกันไว้เลย
ครับ
เอามาอาบแต่ละสูตรละสูตรละสูตรมันเสียตังค์หลายรอบนะ
ครับ
สี่สูตรก็เสียสี่รอบเนี้ย
บางแห่งหลายที่บางแห่งนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นในรั้วในวังเขาจะเก็บน้ำมนต์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่
คือถ้าใครไม่มีวิชาน้อยก็ไปเอาน้ำมนต์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาใช้
เราไปหาหลวงปู่หลวงพ่ออะไรก็ขอน้ำมนต์มา
ครับ
เราไปวัดศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เช่นวัดหลวงพ่อพุทธโสธรหลวงพ่อบันแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดแต่ละที่ละที่แม้กระทั่งเจ้าพ่อหลักเมืองแต่ละที่
ใช้ได้
ได้ทั้งหมดนะไปเอามาอย่างละแก้วที่ละแก้วสองแก้วเอามาแล้วมาผสมเอา
ครับ ครับ
เราเชื่อถือมันก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อถือจะให้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ไม่เกิดอานุภาพ
ครับ
มันอยู่ที่เรา
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะทางช่องของอาจารย์ก็จะไลฟ์สดไปนะครับทางผมก็จะบันทึกไว้ เพื่อเป็น
คาดว่าน่าจะไม่เกิน1 ทุ่มก็จะเริ่มประกอบพิธี
ครับ ถ้าใครจะมาอาบน้ำมนต์ก็พรุ่งนี้หรือตลอดไป
พรุ่งนี้มาได้ถ้าพรุ่งนี้นะ
ครับ
แต่จริงๆเราอาบได้ตลอดมาได้ตลอดแต่ถ้ามาพรุ่งนี้ได้จะดี
ครับ
เหตุเพราะว่าเรามีพิธีกรรมไหว้ครูด้วย
ครับ
แล้วก็จะได้มีครูบาอาจารย์ท่านอาบให้ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานนี่แหละ
ครับ
จะได้ช่วยกันอาบนะ
ครับ ก็ ขอบคุณนะครูอาจารย์คมมากครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ